ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 20 Thailand Wheels แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์ที่ครอบคลุมทุกความเคลื่อนไหวของวงการรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และรถบรรทุกทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเทคโนโลยีล้ำสมัย หรือการรีวิวแบบจัดเต็มในวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถบรรทุกขนาดใหญ่รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย ISUZU นั่นก็คือ 2025 ISUZU GIGA รถบรรทุกที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่เพื่อรองรับการขนส่งในยุคใหม่อย่างแท้จริง 2025 ISUZU GIGA เป็นรถบรรทุกหนัก ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ประกอบการขนส่ง ทั้งในเมือง และระหว่างจังหวัด โดยเฉพาะในยุคที่ต้นทุนพลังงานสูงขึ้น และความต้องการขนส่งที่รวดเร็วและปลอดภัยมากขึ้น ISUZU จึงพัฒนา GIGA รุ่นใหม่นี้ให้มีทั้งความแข็งแกร่งความประหยัด และเทคโนโลยีที่ทันสมัยในหนึ่งเดียว ด้านหน้ารถได้รับการออกแบบใหม่ หมดจดกระจังหน้าแบบโครเมียมดีไซน์เฉียบแฝงด้วยเส้นสายที่แสดงถึงความดุดันและความล้ำสมัยไฟหน้าแบบเลดพร้อม Daytime Running Light ที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกช่วงเวลากันชนหน้าได้รับการปรับให้มีช่องระบายอากาศที่ดีขึ้นลดแรงต้านลมเพิ่มประสิทธิภาพด้านแอโรไดนามิก ห้องโดยสารภายในถูกออกแบบเพื่อความสบายในการขับขี่ระยะไกลเบาะนั่งคนขับปรับได้หลายระดับพร้อมระบบกันสะเทือนแบบถุงลมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปุ่มควบคุมอยู่ในระยะที่เอื้อมถึงง่ายจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ตรงกลางคอนโซลที่สามารถเชื่อมต่อกับกล้องรอบคันและระบบนำทาง GPS ได้อย่างชัดเจน รุ่นปี 2025 นี้มาพร้อมขุมพลังใหม่เครื่องยนต์ดีเซล 6.1 TCN ขนาด 9.8 ลิตร 6 สูบให้กำลังสูงสุด 420 แรงม้า ที่ 1,800 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 1,900 นิวตันเมตร ที่รอบต่ำ ทำให้สามารถออกตัวได้ดีแม้บรรทุกหนักส่งกำลังผ่านเกียร์ซีฟอัตโนมัติ 12 สปีดที่มีระบบเปลี่ยนเกียร์อัจฉริยะปรับตามลักษณะการขับขี่โดยอัตโนมัติลดอาการกระชากและเพิ่มความประหยัดน้ำมัน ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบแหนบพร้อมโช้คอัพแบบ Heavy Duty ส่วนด้านหลังเป็นระบบแหนบพร้อมถุงลมช่วยเสริมช่วยให้รถสามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้นและยังคงความนุ่มนวลในขณะเดินทางระบบเบรกเป็นแบบลมล้วนพร้อม ABS และ EBS เสริมความมั่นใจในการหยุดรถแม้ในสภาพถนนลื่น ระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งมาใน GIGA รุ่นใหม่นี้ถือว่าเหนือกว่ารุ่นก่อนๆมากไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า FCW ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ DB ระบบเตือนออกนอกเลน DDWS ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control รวมถึงกล้อง 360 องศารอบคันและเซ็นเซอร์ถอยหลัง อีกหนึ่งจุดเด่นของ GIGA คือการเชื่อมต่อกับระบบ Isuzu Connect ที่ช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถติดตามตำแหน่งรถสถานะเครื่องยนต์ ปริมาณน้ำมัน รวมถึงบันทึกพฤติกรรมการขับขี่ของพนักงานขับรถทั้งหมด ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้แบบเรียลไทม์ซึ่งช่วยลดต้นทุนการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านของมิติตัวรถ GIGA ใหม่มีความยาวมากถึง 11 เมตร ความกว้าง 2.5 เมตร และความสูงประมาณ 3.8 เมตร แล้วแต่ตัวถังที่เลือกใช้ โดยสามารถรองรับน้ำหนักรวมได้สูงสุดถึง 50 ตันแล้วแต่รุ่น และจำนวนเพลาที่เลือกใช้ทั้งแบบ 6 ล้อ 10 ล้อ หรือแบบลากพ่วงหัวลาก หากพูดถึงความประหยัด ISUZU GIGA ปี 2025 ยังถือเป็นผู้นำในด้านการประหยัดน้ำมันด้วยเทคโนโลยีการฉีดจ่ายน้ำมันแบบ Common Rail Generation